คาถามหาจักรพรรดิคือหนึ่งในพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ได้รจนาขึ้นจากพระสูตรโบราณ เพื่อเป็นเครื่องรวมพลังบุญเมตตา ช่วยปรับชะตา และเปิดทางสว่างให้ผู้สวด คาถานี้ใช้แผ่เมตตาให้ทั้งดวงวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวร และยังช่วยปรับภพภูมิให้ผู้ที่ล่วงลับ รวมถึงทำให้ชีวิตเราคลี่คลาย จากหนักเป็นเบา จากร้ายเป็นดี เพียงทำจิตสงบ แต่งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระรัตนตรัย จากนั้นกล่าวคาถามหาจักรพรรดิด้วยใจบริสุทธิ์ คาถามหาจักรพรรดิสั้น Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เมื่อสวดเสร็จให้ตั้งจิตแผ่เมตตาว่า ขอให้บุญนี้ส่งไปยังเจ้ากรรมนายเวร ผู้ล่วงลับและทุกสรรพชีวิต ขอให้เขาได้รับบุญ ได้พ้นทุกข์ และพบทางสว่าง ทำทุกวัน ชีวิตจะค่อยๆ ดีขึ้น จิตใจสงบขึ้น หนทางกว้างขึ้น และบุญบารมีจะหนุนเรามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ